สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนของ Creative Mind รังสรรค์ความคิด ในส่วนของ Playing Smart ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง กับครูแก้วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูแก้วก็มีเกมสนุกๆ มาให้นักเรียนร่วมทำกับครูแก้วนะคะ เกมนั้นก็คือ เกมถอดรหัสคำศัพท์ กติกามีอยู่ว่าครูแก้วจะมีตารางรหัสมาให้นักเรียนแบบนี้นะคะ จากนั้นครูแก้วจะให้นักเรียนดูโจทย์ที่ครูแก้วกำหนดให้ซึ่งเป็นรหัสตัวเลขนะคะ แล้วให้นักเรียนถอดรหัสเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษในหมวดของเครื่องแต่งกาย สถานที่ต่างๆ และสัตว์ชนิดต่างๆ เป็นการทบทวนความรู้ความจำของนักเรียนนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนอยากเล่นเกมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลย
ณ บ้านของต้นกล้ากับข้าวสวย ทั้งสองเป็นพี่น้องกัน ข้าวสวยเป็นน้อง ส่วนต้นกล้าเป็นพี่ วันนั้นแม่ของเขาทั้งสองบอกว่าจะพาสองพี่น้องไปเที่ยวสวนสัตว์ จึงให้ทั้งสองพี่น้องไปแต่งตัว เขาทั้งสองจึงเดินเข้าไปในห้องช่วยกันเลือกเสื้อผ้า นักเรียนทราบหรือไม่ว่าเครื่องแต่งกายแต่ละชิ้นมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่าอย่างไร ถ้านักเรียนอยากรู้แล้ว เราไปเริ่มเล่นเกมถอดรหัสกันเลยค่ะ มาดูกันที่ภาพแรกเลยค่ะนักเรียน โจทย์กำหนดให้มีเลข สิบเก้า แปด เก้า สิบแปด ยี่สิบ นักเรียนลองถอดรหัสดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้คำศัพท์ใดที่แปลว่าเสื้อ เฉลยคำที่ถอดรหัสได้คือ
S H I R T อ่านว่า
Shirt.
แปลว่าเสื้อ มาต่อกันที่ภาพที่สองนะคะ โจทย์กำหนดให้มีเลข สิบหก หนึ่ง สิบสี่ ยี่สิบ สิบเก้า ลองถอดรหัสดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้คำศัพท์ใดที่แปลว่ากางเกง เฉลยคำที่ถอดรหัสได้คือ P A N T S อ่านว่า
Pants.
แปลว่ากางเกง มาต่อกันที่ภาพที่สามนะคะ โจทย์กำหนดให้มีเลข สิบเก้า สิบเอ็ด เก้า สิบแปด ยี่สิบ นักเรียนถอดรหัสดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้ คำศัพท์ใดที่แปลว่ากระโปรง เฉลย คำที่ถอดรหัสได้คือ S K I R T อ่านว่า
Skirt.
แปลว่ากระโปรง มาต่อกันที่ภาพที่สี่นะคะ โจทย์กำหนดให้มีเลข สอง หนึ่ง สาม สิบเอ็ด สิบหก หนึ่ง สาม สิบเอ็ด ลองถอดรหัสดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้ คำศัพท์ใดที่แปลว่ากระเป๋า เฉลย คำที่ถอดรหัสได้คือ B A C K P A C K อ่านว่า
Backpack.
แปลว่า กระเป๋า มาต่อกันที่ภาพที่ห้านะคะ โจทย์กำหนดให้มีเลข สาม หนึ่ง สิบหก นักเรียนลองถอดรหัสดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้ คำศัพท์ใดที่แปลว่าหมวก เฉลย คำที่ถอดรหัสได้คือ C A P อ่านว่า
Cap.
แปลว่าหมวก มาต่อกันที่ภาพที่หกเลยนะคะ โจทย์กำหนดให้มีเลข ยี่สิบสาม หนึ่ง ยี่สิบ ห้า สิบแปด สอง สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบ สิบสอง และห้า นักเรียนลองถอดรหัสดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้ คำศัพท์ใดที่แปลว่า กระบอกน้ำ เฉลย คำที่ถอดรหัสได้คือ W A T E R B O T T L E อ่านว่า
Water bottle. Water bottle.
แปลว่า กระบอกน้ำ และนี่ก็คือสิ่งที่ข้าวสวยกับต้นกล้าเตรียมไปเที่ยวสวนสัตว์ค่ะ เมื่อข้าวสวยและต้นกล้าแต่งตัวเสร็จเรียบร้อย จึงเดินทางไปสวนสัตว์โดยรถประจำทาง เรามาดูต่อกันที่ภาพที่เจ็ดนะคะ โจทย์กำหนดให้มีเลข สอง ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า นักเรียนลองถอดรหัสดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้ คำศัพท์ใดที่แปลว่า รถประจำทาง เฉลยคำที่ถอดรหัสได้คือ B U S อ่านว่า
Bus.
แปลว่า รถประจำทาง
ระหว่างทาง ต้นกล้าก็ได้ชวนให้ข้าวสวยมองดูข้างทาง และได้เห็นสถานที่ต่างๆ จะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ภาพที่แปด โจทย์กำหนดให้มีเลข แปด สิบห้า สิบเก้า สิบหก เก้า ยี่สิบ หนึ่ง สิบสอง นักเรียนลองถอดรหัสดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้คำศัพท์ใดที่แปลว่าโรงพยาบาล เฉลยคำที่ถอดรหัสได้คือ H O S P I T A L อ่านว่า
Hospital.
แปลว่า โรงพยาบาล
มาต่อกันที่ภาพที่เก้านะคะ โจทย์กำหนดให้มีเลข สิบหก สิบห้า สิบสอง เก้า สาม ห้า สิบเก้า ยี่สิบ หนึ่ง ยี่สิบ เก้า สิบห้า สิบสี่ ถอดรหัสดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้คำศัพท์ใดที่แปลว่าสถานีตำรวจ เฉลยคำที่ถอดรหัสได้คือ P O L I C E S T A T I O N อ่านว่า
Police station. Police station.
แปลว่า สถานีตำรวจ
เมื่อเวลาผ่านไป ต้นกล้าและข้าวสวยก็มาถึงสวนสัตว์ แม่ก็พาเขาทั้งสองไปซื้อตั๋วเพื่อเข้าไปชมสัตว์ต่างๆ ทั้งสองเดินมาเรื่อยๆก็พบกับเจ้าเสือ ภาพที่สิบ กำหนดให้มีเลข ยี่สิบ เก้า เจ็ด ห้า สิบแปด ถอดรหัสดูนะคะนักเรียนว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้คำศัพท์ใดที่แปลว่าเสือ เฉลยคำที่ถอดรหัสได้คือ T I G E R อ่านว่า
Tiger.
แปลว่าเสือ
ภาพที่สิบเอ็ด โจทย์กำหนดให้มีเลข สิบสอง เก้า สิบห้า สิบสี่ นักเรียนลองถอดรหัสดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้คำศัพท์ใดที่แปลว่าสิงโต เฉลยคำที่ถอดรหัสได้คือ L I O N อ่านว่า
Lion.
แปลว่า สิงโต
ภาพที่สิบสอง โจทย์กำหนดให้มีเลข ห้า สิบสอง ห้า สิบหก แปด หนึ่ง สิบสี่ ยี่สิบ นักเรียนลองถอดรหัสดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้คำศัพท์ใดที่แปลว่าช้าง เฉลยคำที่ถอดรหัสได้คือ E L E P H A N T อ่านว่า
Elephant.
แปลว่าช้าง
ภาพที่สิบสาม โจทย์กำหนดให้มีเลข เจ็ด เก้า สิบแปด หนึ่ง หก หก ห้า นักเรียนลองถอดรหัสดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้คำศัพท์ใดที่แปลว่ายีราฟ เฉลยคำที่ถอดรหัสได้คือ G I R A F F E อ่านว่า
Giraffe.
แปลว่า ยีราฟ
ภาพที่สิบสี่ โจทย์กำหนดให้มีเลข สิบสาม สิบห้า สิบสี่ สิบเอ็ด ห้า ยี่สิบห้า ลองถอดรหัสดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้คำศัพท์ใดที่แปลว่าลิง เฉลยคำที่ถอดรหัสได้คือ M O N K E Y อ่านว่า
Monkey.
แปลว่าลิง
ภาพที่สิบห้า โจทย์กำหนดให้มีเลข สอง เก้า สิบแปด สี่ นักเรียนลองถอดรหัสดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้คำศัพท์ใดที่แปลว่านก เฉลยคำที่ถอดรหัสได้คือ B I R D อ่านว่า
Bird.
แปลว่านก
ภาพที่สิบหก โจทย์กำหนดให้มีเลข สี่ ห้า ห้า สิบแปด นักเรียนลองถอดรหัสดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้คำศัพท์ใดที่แปลว่ากวาง เฉลยคำที่ถอดรหัสได้คือ
D E E R อ่านว่า
Deer.
แปลว่า กวาง
ภาพที่ สิบเจ็ด โจทย์กำหนดให้มีเลข ยี่สิบหก ห้า สอง สิบแปด หนึ่ง นักเรียนลองถอดรหัสดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้ คำศัพท์ใดที่แปลว่าม้าลาย เฉลย คำที่ถอดรหัสได้คือ Z E B R A อ่านว่า
Zebra.
แปลว่า ม้าลาย
ภาพที่ สิบแปด โจทย์กำหนดให้มีเลข สิบแปด หนึ่ง สอง สอง เก้า ยี่สิบ นักเรียนลองถอดรหัสดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้ คำศัพท์ใดที่แปลว่ากระต่าย เฉลย คำที่ถอดรหัสได้คือ R A B B I T อ่านว่า
Rabbit.
แปลว่า กระต่าย
ภาพที่ สิบเก้า โจทย์กำหนดให้มีเลข สิบเก้า สิบสี่ หนึ่ง สิบเอ็ด ห้า นักเรียนลองถอดรหัสดูนะคะว่าคำที่ถอดรหัสได้ คำศัพท์ใดที่แปลว่างู เฉลย คำที่ถอดรหัสได้คือ S N A K E อ่านว่า
Snake.
แปลว่า งู
ภาพที่ ยี่สิบ โจทย์กำหนดให้มีเลข สาม สิบแปด สิบห้า สาม สิบห้า สี่ เก้า สิบสอง ห้า นักเรียนลองถอดรหัสดูนะคะว่าคำศัพท์ที่ถอดรหัสได้ คำศัพท์ใดที่แปลว่าจระเข้ เฉลย คำที่ถอดรหัสได้คือ C R O C O D I L E อ่านว่า
Crocodile.
แปลว่า จระเข้
หลังจากที่ต้นกล้ากับข้าวสวยได้เดินเที่ยวชมสวนสัตว์เสร็จแล้ว จึงเดินทางกลับบ้านอย่างมีความสุขค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับเกมถอดรหัสคำศัพท์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างตอบถูกไปคนละกี่ข้อเอ่ย เก่งมากเลยค่ะนักเรียน การเล่นเกมถอดรหัสคำศัพท์ เป็นกิจกรรมการเล่นที่สำคัญในการพัฒนาด้านการวิเคราะห์ การจดจำ และการสังเกต ซึ่งกิจกรรมนี้จะทำให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการวิเคราะห์ การจดจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ในหมวดของเครื่องแต่งกาย หมวดของสถานที่ หมวดของสัตว์ และมีการสังเกตที่ดีขึ้น สามารถนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้ ครูแก้วก็มีการบ้านมาให้นักเรียนทำกันด้วยนะคะ โดยให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากภาพให้ถูกต้อง มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก ข้อนะคะ กรณีที่นักเรียนไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรมได้ ครูแก้วจะให้นักเรียนเขียนเฉพาะคำตอบนะคะ ลงในกระดาษ เอ สี่ แล้วถ่ายรูปส่งเข้ามาในบทเรียนออนไลน์ได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูแก้วก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย